มีกระสอบนะคะ
พอได้จัง มาซอย
อ่ะสบายดีพี่น้อง
มาใส่
ถ้าก็ตื่นนอน
ต้นกล้วย มาให้ ห้ำ
อากาศนอนเว้น
มาใส่ห้ำให้เป็ดให้ไก่กิน กาไก่สิวะโอ้มื้อนี้มีตอนแล้วว่ะ ตอนปักใหญ่
มีสอบทาน
ลุงเบิ้ลเพิ่นเอามาให้
นี่ก็กระสอบนี่อยู่นี่ก็กระสอบนี่ใช่เลย
เขาซอยใส่ลายแล้วพี่น้อง
โอ้เคยซื้อเขากินแล้วมันได้แต่กระสอบ
ยังสมใส่ลายเนาะของไรลุงเนาะ
อือฮึ
ไปเกลือแล้วพี่น้อง
เทเอาดิละบดเทลงจานตะคำ
โอ้เป็ดกระดำขนาดแท้ๆเป็ดไก่
โอ้มีแต่จ่า พอแล้ว
นี่ พอหน้าเกลือ พอหน้าเทเลย ตักทีละหน่อยทีละหน่อยค่ะ หมูมันหิวแล้วนะ ป้านหมอ โอ้ หมอบอสพอได้เอาไปตั้งอยู่แต่เทิง
อร่อย
พอหน้าไปเกลือหมูบัดนี้ กล้องพอหน้ามัวมัวๆเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
พอหน้ากล้องพอหน้าก็เปิดแฟลชบ่ได้
ได้
ก็เปิดแฟลชบ่เห็นได้
มันร้ายแล้วนะ
พอหน้าเอาน้ำมาให้เป็ดให้ไก่
ไป กินจนท้องป่องด้วยพี่น้องเด้อ ท้องป่อง <laughs> ขนาดไปรีวิวไก่ก่อน คมอุดๆเลยพี่น้องเลย หมูหมักกระโดนเด้อพี่น้องเด้อ อากาศหนาวพี่น้องเอ้ยใส่ดอกไฟให้เพิ่นเด้อ ไก่ก็มาหยาดกินไก่ก็ หยาดกินน้ำหมูเนาะ หิวเลยพี่น้องเอ้ยเกลือเพิ่นขำโพดมือนี่ นอนทักก็ตื่น อากาศมันดีมือนี่ ถ้าต่อคลิปก็เสื่อมนอนไปน้ำพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ซอยหัวปีให้กิน เอ้ย ซอยหัวต้นกล้วยนะพี่น้อง แม่นหัวปีดอก ต้นกล้วย ลุงเบิ้ลเอามาแต่พุ้นละ เลยซอยให้กิน คันไก่น้อยออกมาก็สิต่อดอกไฟมาใส่นี่แหละ เพราะว่าดอกไฟเฮาเหลือหลอดหนึ่ง ตัวเฮาฟักไข่มันบ่ฟักซ้ำพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เฮ็ดอ่างให้เป็ดลอยเด้อพี่น้องเด้อ เป่งน้ำใส่แล้ว นี่ประมาณ เป็ดลอย กับเฮาโตหดดอกไม้ดอกพี่น้อง หดต้นไม้นี่ มันเฮ็ดคอกให้เป็ด คอกมันคือสิอุ่นดีพี่น้องเอ้ย นี่เป็ดป้ามนเอามาให้เลี้ยงตัวนี้พี่น้องเอ้ย เริ่มตุ้ยแล้ว แต่ก็เอามาจ่อยๆ จ่อยๆ พี่น้อง เริ่มตุ้ยพีแล้ว มันกินดีเนาะพี่น้องเนาะ เกือสองเวลา อันนี้เป็ดเขาปล่อย เขาบ่ได้เกือกันนะ คิดว่า มาก็เลยตุ้ยพีเลยพี่น้องเอ้ย เหลือห้าโตเด้อเป็ดเดี๋ยวนี้กับพี่น้อง ตัวนั้นตัวหนึ่ง เหลือจากคนรักเหลือตัวเดียวพี่น้องเอ้ย คนบ่รักก็ใหญ่แล้วบัดนี้ ไต้ไฟเพิ่มอีกดอกหลอดหนึ่งพี่น้อง เฮือนครัวให้มันสว่างสว่างไปเลยพี่น้อง เทื่ออยากล้างถ้วยล้างหยังเนาะ กลางคืนพี่น้อง <laughs> สามดอกเด้อพี่น้องเด้อ อากาศมันหนาวต้องใส่หลายดอกหลายดอก โอ้ย หนาวเนาะพี่น้องเนาะ จากเฮาเกือเป็ดเกือไก่แล้ว เฮาก็มาปิ้งเป็ดต่อพี่น้องนี่ นี่เป็ดหัวทาบีเด้อพี่น้องนี่ พริกกระเทียมพี่น้อง เฮาสิมาตำเด้อพี่น้องเด้อ พริกกระเทียม เอือบให้กลิ่นหอมๆ เนาะพี่น้องเนาะ หากะเซ็ตกล้องพี่น้อง แจ้งคักเลยบัดนี้ กล้องหลังของกาน้าสิบ่เป็นรองกล้องของไผเลย แจ้งคักเลยพี่น้อง สิบ่เป็นสองรองไผเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เว้าขัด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 อยู่ นี่ น้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องเอือบ นี่ ตำพี่น้อง พริกกระเทียม เอ้ย พริกตะไคร้เนาะ เอ้ย บ่มีไผญาติเว้าเด้ กระเทียมกับตะไคร้เด้อพี่น้อง เออ เว้าให้มันถืกซะเนาะพี่น้องเนาะ ตำซอยบ่ ตำซอยพ่อบ่ ฮะ ตำซอยบ่ ตำเองไป มาตำซอยพี่น้องเอ้ย อันคือบ่ตำ โอ้ เดี๋ยวมันสิมาตำซอย ตำ ตำ ตึก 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 ตั้งนั่งดีๆ ได้ตำเนาะ นั่งดีๆ เออ นั่งตำ อีหยังนั่งคือคนพิการนี่ เดี๋ยวนะ พอสิตำเองวะ มา
เอาผู้นั่งคักสบาย
หลังจากเราตำแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอือบเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ หลายเลยเครื่องเอือบเนาะ ส่ำเป็ดเป็นฝูงบ่ได้เอือบซั่น น้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ ผงนัวเนาะ ใส่เบิดเลย ซอสหอยเด้อพี่น้องเด้อ
มือใส่ทางนั้นก็บังเบิดกล้อง เออ ต้องใส่มือเบิ่งนี่จึงเห็น
เพิ่มความหอม เก็บ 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 เพิ่มความนัวความหอม หมักไว้จัก5 นาทีเด้อพี่น้องเด้อ
มาลูกมา โอ้ขอเอาใหม่
โอ้ยมีเหล้าขาวมาแก้มเลยนะพี่น้องคือครับ แก้มกับเหล้าขาว ก็มาย่างเด้อพี่น้องเด้ อย่าง หมักได้ประมาณ10 นาทีแล้วพี่น้อง ก็บ่กลัวนั้นเนาะ ประมาณ15 นาทีเดี๋ยวเขาหมักไปพี่น้อง จนให้บ่เร่งรีบปานใด เพราะเฮ็ดหลายเมนูอยู่ ใส่เตาเดียวเด้ นี่พี่น้อง
ผัวข่อยอยากปึกหน่อยหนึ่งเด้อบ่เปิดไฟ
ว่า เปิดแล้ว3หลอดแล้ว ตีมันพี่น้องเป็ด2โตเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไว้ อุ่นจังซี่ล่างมัน
มันนั้นได้เราก็มี
เรียบร้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
เขาขอมานะมันต้น
อ่ะคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกคนเข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ
แก้วกันได้ลูกกโตสุโต